สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวแจ็คอินดี้นะครับแจ็คกี้อินดี้นะครับวันนี้ผมจะพามา เบิ้ง บ่วงและ กับวงเดือนนะครับ ว่าที่ ได้โตไม่ได้โตครับหมู่บ้านผมมาซ้ำหมายเก่านะครับ แก้มือใหม่จากมือนั้นนะครับมือนั้นผมมาดักไว้แต่ว่าผมใส่สลักกับเป็นไรเกินนะ วันนี้ผมมาแก้มือใหม่กับสูตรเหยื่อใหม่นะครับ วันนี้พาไปเบิ้งไปชมเลยครับ ครับเรามาถึงหมายเก่าเขาเลยนะครับ นี่ครับ นี่ จากเมื่อที่เขามาดักกันนี้นะครับ นี่กับวงเดือนสองอันนะครับ แล้วก็ บ่วงสิ่งหรือว่าบ่วงลวดนะครับ สามสามอัน ประมาณนะครับ เหยื่อยังอยู่ดีนะครับ หนูหมดแต่บ่ มานะครับ เหยื่อหัวหอยครับ อืม มันจะหมดตัวแล้วครับ เหยื่ออ้อยนะครับ กระบวง มาชนบวงครับ มันจะเป็นหนูหน่อย นี่ก็ชนครับอืม อืม อีกหลังหนึ่งนะครับ ผ่านอุปสรรค อยู่เหมือนเดิมครับ ดูคือเก่า เนาะ มันยังเกิดขึ้น บ่มีหนูแล้วมั้ง ใช้เมื่อตัวแล้วครับ สวยมากเลยนะครับไม้นี่ แต่ว่า ตัวครับขออนุญาตเก็บบ่วงแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ หลังจากจุดแรกเขาบ่ได้โตแล้วนะครับบ่มีโต มาเบิ่งจุดที่สองครับหมายนี้ครับ ฟังน้ำฟังน้องคือเก่าครับ ลงเนี่ยจังน้อยเนาะ ครับ ตามแถวนี้ละ เดี๋ยวผมพามา บุญที่หลังนะครับจะไปดุนท่านกันครับ ตอนนี้ผมใช้ไว้สองอันนะครับ รู้สึกว่า เหมือนจะอยู่ท่าเก่าเลยครับ มีตัวไหมไม่มีตัวแน่นอน โอ้โห ยังอยู่ดีครับบ่วงครับ อือ เหมือนเดิมนะครับ อือ อันนี้ก็ เหมือนเดิม ผ่านไปสองแล้วครับบ่ได้ตัวครับ ใส่ใส่หมองนี้ซะ อืม จะเหลืออีกเหลือจุดนี้จะเหลืออยู่ บ่วงอันนี้อีกหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็ กับวงเดือน สองอันนะครับ มีไหม มีไหม เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย หนูน้อยครับ ตัวครับ โอ้ จะเป็นลูกมันครับ อืม อ่ะถึงพอยังครับก็ถือว่า มีแต้มนะครับ นี่เหยื่ออ้อยนะครับ ผมเอาอ้อยนะครับอ้อยน้ำหอม เด็ดครับ มีตัวครับ เด็ดลูกมันครับ หนูอย่างน้อย หนูแผงน้อยปะ ผมก็เบิ่งว่าออกเหมือนกันเนาะ การคอเลยครับหนูน้อย ก็ เอา เดี๋ยวนะครับ เอาวางไว้นี่ก่อนเนาะ ไปอีกสองสองอันนะครับ บ่วงหนึ่ง กับหนึ่งนะครับ นี่ครับ ปากรูเลย ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ อันนี้ก็อยู่คือเก่าครับสภาพเดิม ขออนุญาตเก็บนะครับถือว่า ไม้นี้ได้มาหนึ่งตัวครับ อืม มานี่บนลั่นนะครับห้อยมากินนะ โอ้จ้าเสียดาย ห้อยมากินอยู่ครับแต่ว่าบนลั่น อืม ต่อไปจะเป็นไม้นี้นะครับทางด้านนี้นะครับเขาเก็บออกจากนี่เราจะไปนู่นนะครับ ไป จะไปสักครู่ครับขอเก็บบ่วงแล้วเดินทางไปสักครู่ครับ นี่นะครับมาจุด ที่สาม นะครับมันดักไปในนี่นะแต่ตกผมดักไปตรงนี้ผมยังไม่ทันเห็น โอ้ ห้องเห็นแล้วครับ ยังอยู่ทาเก่าเลย ตรงนี้ครับ เหยื่ออ้อยครับ เหยื่ออ้อย น้ำหอมนะครับ ครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้ที่นี่กับวงเดือนนะครับ เหยื่ออ้อยนะกับเหยื่อหัวหอยนะครับ อันนี้ตรงนี้จะเป็นเหยื่อหัวหอยครับตรงโคนต้น บักท่านครับหรือต้นพุทรา ชุบชุบ ฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นไหม เชือกตึงๆ เอ้าโดนครับ เอ้ยหนูทองขาว อ่าก็ถือว่าเตะหนีดเต็มๆนะครับ อ่าถือว่ามีแต้มครับ หลังจากมือแรกที่ผมมาเนี่ย เหยื่อหายหมดครับแต่ว่ากลับบลันนะครับเพราะว่าผมใส่สลักเข้าไปในเกิน มือนี้มาแก้มือนะครับมีตัวมีแต้มครับอ่าถือว่า บ่แห้วครับบ่แห้ว ในตัวแล้ว อีกสองอันนะครับ แต่ แต่อีกอันนึงอ่ะ อึ๊บ ผมเห็นนะครับเหยื่ออ้อย อุ้ย เอ้ยอันนี้ก็อยู่มันคือเก่าครับ นี่ โอ้โบราณเลย หรือจะ แบบนี้ครับ เหยื่อหัวหอยนะครับ มีหอยมากิน ใจโบราณนะครับอ่ะมาดีก่อน อันนี้เหยื่ออ้อยครับอืม ตรงนี้ว่าออกเลยอะ ห้อยวิ่งครับ หากิน มา เป็นทางงามเลยนะครับเนี่ย ขึ้นไปดูนะครับไปไต่โอ้ที่อยู่ไต่ไต่คอนกรีตนะครับอยู่ตรงนี้นะคอนกรีตถึงบน อืม บ่ได้ตัวครับไม้นี่ผมไม้มันปั่นมือขนาดเลย ไปจุดที่สี่กันเอา ถือว่าได้หนูน้อย มาตัวหนึ่ง แล้วก็ได้ หนูทองขาวมาตัวหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับ ตัวที่อยู่ในนี้ครับ อยู่ใต้นี่นะครับ ขามฟังครับ ขามฟังบนจุดนี้ อันนี้มีบ่วงครับ บ่วงเราจะอยู่ดี ครับ เฮ้ย โอ้หอยชนบ่วงครับ เตบติด